รบกวนแก้ข่าวให้ด้วยเพราะตอนนี้นะคะร้านเรามีการออมทองลูกค้าของเราเยอะแยะมากมายตอนนี้บางท่านเสียชื่อไปแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าเอาอะไรกลับมาได้บ้างคือเสียชื่อไปแล้ว ต้องแบบเอาอะไรกลับมาได้บ้าง
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะร้องขอคือความยุติธรรมเรื่องทองแท้
ใช่
คนที่กำลังออมทองหรือคนกำลังจะซื้อทองกับห้างทอง K2N หวังได้เลยครับว่าคุณได้ทองแท้แน่นอนทองเต็มเปอร์เซ็นต์อย่างที่ออกข่าวไปเมื่อกี้ อย่าเพิ่งฟังแล้วก็ว่าตอนนี้คือบทสรุปแล้วนะครับในเบื้องต้นแต่ในเรื่องของสกบอะไรพวกนี้มันคนละเรื่องกันนะครับวันนี้ผมได้แสดงความรับผิดชอบกับคุณตั๊กในส่วนที่เขาไม่ได้เรียกร้อง แต่เราอยากจะดูแลเรียกอย่างนั้นดีกว่า วันนี้เราสองคนตั้งใจเป็นอย่างดีตลอดเวลาและเวลาหลายวันก็ทำการบ้าน ว่าการที่เงียบหงายไปเลยเนี่ยมันดูไม่ดี
มันมีข่าวปลอมออกมาเยอะ
ข่าวปลอมมาเยอะ
พอเราแบบไม่ออกมาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย ข่าวปลอมแบบปลุกปั่นเยอะแยะมากมายนะคะ การไปถ่ายหน้าร้านเราแล้วตั้งแฮชแท็กทองปลอมเนี่ยมีผลทางกฎหมายนะ มันไม่สมควรเกิดขึ้น นะคะอีกอย่างหนึ่งคุณไม่ทำร้ายกันอย่างนี้ดีกว่า เราต้องทำงานต่อไปเรามีลูกน้อง เรามีพนักงานคุณจะไม่ทำร้ายเราอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า มันเป็นการ ยังไงอ่ะมันเป็นการ ลุมแบบไม่ให้เราแบบ
มันลุมกินโต๊ะ
ใช่มันเป็นการลุมกินโต๊ะพวกเราเกินไป
นะครับถ้าวันนี้ถ้าเช็คมาเปอร์เซ็นต์ทองต่ำชิบหายเลยนะฮะ
ใช่วันนี้
ผมก็ไม่ถูกไหมครับพี่สมมติว่าลูกค้าพูดตรงๆว่า อันนี้พูดแบบจริงๆเลยครับสมมติเอาทองไปจากร้านเราใช่ไหมครับแล้วไปสลับ ใครจะไปรู้ว่าสลับ แล้วเปอร์เซ็นต์ทองเช็คมาไม่ถึง ความซวยเป็นใครครับเป็นผมอีก
ขอเรียนถามเรื่องคลิปที่เป็นต้นเรื่องสักนิดนึงอะค่ะทองเนี่ยใช่ของเราไหมแล้วคนที่โพสต์เนี่ยค่ะ
ยืนยัน
ขออีกสักนิดนึง
หมายถึงใครคะสตางค์เหรอคะ
เรื่องเนี่ย
เมื่อกี้
ต้นเรื่องเขาไม่กล้าพูดได้ไหมพี่ทนาย
พูดได้สิครับเขาโชว์ใบรับประกันร้านเราค่ะเมื่อกี้ตักโชว์ให้เห็นแล้วใช่ไหมคะในรายการโหนกระแสว่าเขาหยิบใบรับประกันร้านตักขึ้นมาตอนในไลฟ์ ซึ่งการที่เขาหยิบใบรับประกันขึ้นมาในไลฟ์แล้วเขามีการกล่าวว่าแฮชแท็ก TikTok ว่าทองปลอมมิจฉาชีพ นั่นคือเป็นเราแล้วนะคะเพราะใบรับประกันที่เขาหยิบขึ้นมาโชว์คือเราเพราะฉะนั้นเราตกเป็นจำเลยแล้วตอนนั้น แต่พอพี่หนุ่มมาพิสูจน์ว่าทองเราไม่ได้ทองปลอมมันก็ชัดเลยเมื่อกี้ อันนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะถ้าคุณยังไม่ไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองอ่ะคุณจะกล่าวอ้างว่าใครทองปลอมไม่ได้ มันต้องเช็คให้ละเอียดก่อน
แต่ที่เขามีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าดอกไม้เนี่ยบอกว่า สามารถเอาไปขายหรือว่าจำนำต่อได้นี่
คุณคะดอกไม้แบบนี้เนี่ยมันเป็นกิฟต์ของขวัญทั่วไปที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าดอกที่มีขนาดทองดอกใหญ่ขนาดนี้ต้องมูลค่ากี่แสนถ้าเป็นทองคำที่เป็น 96.5 หรือ 99 อ่ะ
สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย จริงๆแล้วไม่อยากจะซ้ำเติมแม่ตั๊กนะ ไม่อยากจะซ้ำเติมจริงๆเพราะว่าคลิปแรกที่ผมเห็นเหตุการณ์การที่แม่ตั๊กไปออกรายการโหนกระแส แล้วผมก็ยังพูดเข้าข้างแม่ตั๊กเลยนะ เพราะตอนนั้น ขอน้อมรับเลยว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างถ่องแท้เพราะว่าไม่เคยรู้จักแม่ตั๊กมาก่อนแล้วก็ไม่เคยดูคลิปที่แม่ตั๊กทำมาก่อน เคยเห็นแต่ผ่านๆว่าได้ไปทำบุญสุนทาน ไปแจกทำโรงทานแจกของไปช่วยเหลือคนทำนองนี้ ผมก็ชื่นชมผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วครับคนที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็เลยพูดไปตามสถานการณ์ตอนนั้น แต่ปรากฏว่า เวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีคลิปออกมาเป็นระยะเป็นระยะ ถ้าเป็นจริง ตามในคลิปนะเพราะว่าคลิปบางทีเราก็ไม่ได้ดูคลิปจริงๆว่ามันเป็นยังไงเราดูแต่คลิปที่ตัดต่อมาแล้วก็ ไอ้คลิปแต่ละคลิปก็มาโจมตีแม่ตั๊กกันทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นจริงอย่างในคลิปเป็นจริงอย่างที่เขาตัดต่อมานะ เป็นจริงแค่ 90% ก็พอแล้วผมถือว่าแม่ตั๊ก กับบอสเบียร์ผัวของเธอนั้นเลวบริสุทธิ์จริงๆใช้คำนี้ได้เลยว่าเลวบริสุทธิ์ ถ้าเป็นจริงนะ ถ้าเป็นจริงนะย้ำอีกทีนะ ผมจะได้รับเหตุการณ์เริ่มแรกก็ไปออกรายการโหนกระแส รายการนั้นก็จบไปด้วยดี happy ending ไปด้วยดี แต่หลังจากที่จบไปแล้ว แม่ตั๊กกับบอสเบียร์ก็ออกมาแถลงข่าว แล้วก็พูดจาเสียงแข็ง พูดจาแบบว่าเป็นผู้โดนกระทำ แล้วก็จะฟ้องร้องผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคุณสตางค์ หรือไม่ว่าจะเป็น คนที่มาโจมตี แม่ตั๊กกับบอสเบียร์ครั้งนั้นก็ยังมีความมั่นใจก็ยังคิดว่า ไม่ผิด แต่กระแสสังคมมัน กลับ ไม่เชื่อ มันเทไปทางพี่หนุ่มกรรชัยเพราะไปพลั้งปากพูดมาคำเดียวว่า โหนกระแสเล่นเขาแรงเท่านั้นแหละครับไปสะกิดต่อม ของพี่หนุ่มกรรชัยเขาเลย จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว นั่นแหละครับ ปรากฏว่า หลังจากนั้นก็มีการขุดคุยต่างๆนานาพี่หนุ่มกรรชัยก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องพวกภาคราชการออกมา วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา สรุปแล้ว ก็คือแม่ตั๊ก แล้วก็บอสเบียร์ไม่มีที่ยืนในสังคมเลยตอนนี้ก็หายตอมหายเงียบเก็บตัวกันไปก็คงจะเอาตีนก่ายหน้าผาก ผัดกันเอาตีนก่ายหน้าผากอ่ะ ผัวก็ตีนก่ายหน้าผากเมียเมียก็ตีนก่ายหน้าผากผัว ความที่มั่นหน้ามั่นใจความที่ไลฟ์ในช่อง โซเชียลมันหายไปหมดเลยเพราะการไลฟ์ในโซเชียลนี่มันเป็นโลกเหมือนเสมือนจริงครับมันเป็นโลกสมมุติอย่างผมเนี่ยนั่งไลฟ์ของผมอยู่ของผมคนเดียวเนี่ยแหละ ไม่มี ใครมานั่งฟังด้วยไม่มีผมก็จะด่าใครก็จะทำอะไรก็ได้และยิ่งถ้าเกิดไม่มีคนของผมอยู่ข้างหลังคอยเชียร์ผมก็ยิ่งฮึกเหิมใหญ่เลยแต่มันเป็นโลกเสมือนจริงครับมันไม่ได้โลกแห่งความเป็นจริง พอตอนนี้ก็ถูกขุดกันมาขุดกันมา อันนี้ผมยังไม่รับประกันนะว่ามันเป็นเรื่องจริงเอาเริ่มแรกก่อนในการที่ไปช่วยคน ไปช่วยไอ้ลุงคนนึงเนี่ยแล้วบอกว่าให้เงินไป 3,000 แล้วขอเงินคืน 2,000 เหลือ 1,100 แล้วก็ไปเอาข้าวเขามาก็สรุปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย แต่เรื่องนี้พอไปดูคลิปเต็มๆแล้วไม่ใช่เรื่องนี้แม่งมั่ว มั่วจริงๆครับเพราะว่า เขาไม่ได้บอกแม่ตั๊กก็ไม่ได้บอกนะว่าจะซื้อบ้านให้คือเขาจะ ไปหาบ้านเช่าให้เขาไม่ได้บอกว่าออกตังค่าเช่าบ้านให้ซะด้วยซ้ำไป แล้วเขาก็ให้เงิน1,100แล้วก็ให้ลุงคนนั้นทอนมา500แล้วก็จ่ายไปทีละร้อยทีละร้อยก็เป็น1,100เพราะฉะนั้นอันนี้แม่งเป็น fake news ละมันเป็นการโจมตีแบบ ไม่สมควร นะครับผม แล้วก็มีเรื่องรถซูซูกิ ที่ได้แถม ได้รางวัลได้อะไรมาปรากฏว่ารถมัน ก็เป็นรถแม่งที่ถูกที่สุดกระจก หมุนมือแต่ผมชอบจริงผมหานะ มีตังจะไปซื้อนะซูซูกิคันเนี่ยใช้กระจกหมุนมือแล้วก็ใช้เกียร์มือก็คือเป็นรถแบบสมัยเก่าจริงๆใช่สมัยเก่า แล้วก็ราคาถูก 300,000 กว่าบาท เอาอยากได้เห็นแล้วอยากได้เลยจริงๆเกียร์มือมันก็มันดีเวลา เร่งอืดอืดอืดโอ้โหมันชิบหายเลยอ่ะอันนี้ก็เขาได้ แจกมาเขาได้ฟรีมาหรือไงก็ไม่รู้นะ ไอ้รถคันนี้ซูซูกิอันนี้อ่ะอันนั้นก็คือ เราก็ไม่เห็นว่าเขามอบกันยังไงเห็นแต่ตอนนี้ก็เท่านั้นเอง อ่ะสรุปว่ารถได้จริงไหมได้จริง ที่ข่าวออกมาแล้วก็จะมี เรื่อง ไปวัด ไปทำบุญที่วัด 700,000 บาท แล้วก็เอาพระของเจ้าอาวาสเขามาองค์ละ 10,000 บาท100 องค์ก็ตีเป็นเงินล้านบาท แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกครับพระคือราคาให้บูชา 10,000 บาทต้นทุนก็ไม่ถึงหรอกต้นทุนก็คือหลักพันนะเนาะ แต่ไปตีว่าเป็นจำนวนที่ ที่ขาย10,000เอาเขาคืนมาเอามา100 องค์ก็ปรากฏว่าเป็นล้านหนึ่งทำบุญไป700,000ได้กำไร300,000ละอ่ะเขาก็ตีความไปอย่างนี้แต่ตอนหลังก็ไปทำกฐินพระป่าอีก200,000ก็เป็น900,000อันนี้ก็เป็นเรื่องที่วัดแต่มันเป็นความสมยอมของท่านเจ้าอาวาสกับบอสเบียร์นะ อันนี้เราก็ไม่รู้คือเรา ฟังความข้างเดียวทั้งหมดเลย ตั้งแต่ไอ้ลุงคนนั้นมาถึงไอ้รถซูซูกิ แล้วก็มาถึงที่เอาพระเข้ามาอันนี้ฟังความข้างเดียวยังไม่ได้ฟังสองข้าง และมีเรื่องอะไรอีก โอ้ก็มีเรื่องไปเซอร์ไพรส์แม่บ้าน แล้วก็แม่บ้านนั่งคุกเข่าตัวเองก็เป็นแบบ ศักดินาไง และภาพออกนั้นมันก็ไม่โอเคนะแต่เขาก็ออกมาไล่แก้ตัวไปแต่ไล่แก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆนะ ก็ไม่ใช่อีกอะมันมีหลายคนนะที่ทำตัวแบบนี้นะไม่ใช่แม่ตั๊กคนเดียว คือแม่งชอบอะคนไม่เคยมีอะคนแม่งกระจอกมาก่อนเนี่ย คือมีสองอย่างคนที่กระจอกมาก่อนคนที่ จนมาก่อนแล้วเวลารวยบางครั้งเขาก็ยังคิดถึงกำพืชคิดถึงสันดานตัวเอง เขาก็จะเป็นกันเองไงแต่บางคนก็ที่กระจอกมาก่อน เวลารวยมาก็นี่ก็คือดื่มกำพืชตัวเองอ่ะก็อยากจะเป็นเจ้านายอ่ะมีลูกน้องมีคนใช้ก็ให้นั่งกับพื้นทำนองนี้ อันนี้ก็ไม่ควรหรือเปล่าวะมันหมดสมัยแต่มีนะมีนักการเมืองหลายคนทำอย่างนี้นะ มีที่โวยวายโวยวายทำอย่างนี้นะแม่งพวกศักดินา ไอ้พวกเฮียเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ใหญ่โตส้นตีนส้นมือเฮียอะไรเลย <laughs> ก็ยังจะเป็นศักดินา แต่ให้มีคนมานั่งผมเห็นอย่างพี่ชัดเตาปูนเนี่ยมีคนไปหาแกแล้วก็ ไปขอความช่วยเหลือแกแต่แกให้ช่วยเหลือแล้วหมอบกับพื้นเลยแล้วจะกราบตีนแกแกต้องรีบอุ้มมาดึงขึ้นมาแบบโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเนี่ยคนที่เขา รู้อ่ะเขารู้ว่ามันควรอะไรควรอะไรไม่ควรมันก็ยังมีอยู่เยอะด้วย นะอันนั้นเรื่องนั้น แล้วก็มีเรื่องที่ไป แจกทาน ในหมู่บ้านแล้วปรากฏว่ามีคนอื่นขับรถมา จะมาเอาของแจกด้วย ทั้งผัวทั้งเมียก็โวยวายด่าเขา มันก็พูดดีๆคุยกันดีเขาก็ได้นะก็ไม่ด่าเขาไปเสียงแข็งเสียงอะไรออกลูกนักเลง คือมันก็ย้อนแย้งกันแล้วเปล่าวะมึงอยากจะทำทานอยากจะช่วยคนแต่มึงเลือกเอาคนในอยู่หมู่บ้านคนอื่นเข้ามามึงก็ไม่พอใจหาว่าจอดรถเกะกะบ้านนู้นบ้านนี้เขาอันนี้ก็เป็นภาพที่ไม่โอเคนะ ไม่โอเคจริงๆไอ้นี่มึงก็ไม่ใช่แล้วล่ะมันก็ย้อนแย้งเหมือนกัน นะ แล้วอะไรอีกวะ โอ้โหมันมีแต่ไอ้แม่ตักนี่แม่งมาแซงหมูเด้งของผมเลย แต่ดูหมูเด้งแล้วเรามีความสุขไง จะไม่มีความสุขตอนเดียวตรงไอ้ลีน่าจังอ่ะแม่งไปตะโกนแหกปากหนูเบ้งหนูเด้งอีนี่แม่งไม่รู้กาลเทศะส้นตีนส้นมือเหี้ยอะไรเลย คือแม่งยากอะยากจะเยียวยาแหละ นอกนั้นก็หมูเด้งเขาก็จะน่ารักใช่ป่ะเขาจะนู่นจะนี่ เขาจะก็แค่เดินเล่นอะไรมันก็น่ารักแต่เดี๋ยวนี้แม่ตั๊กแม่งมาแซงหมูเด้งไปเลย นะแล้วมีเรื่องอะไรอีกวะ ปรากฏว่าเรื่องรถ ปรากฏว่าเป็นชื่อของแม่ตั๊กคนอยู่คันเดียว นอกนั้นยังติดไฟแนนซ์มั่งอะไรบ้าง แล้วลีน่าจังแม่งออกมาไอ้รถคันสีฟ้านะว่าเช่าเขามาวันละแสนอ้าว ไอ้เฮียนี่อย่างนี้แม่งลวงโลกละมึงเช่ารถมาโชว์ฟาวโชว์ฟอร์มอ่ะมึงบ้าไปแล้วล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะแบบไอ้ลีน่าจังพูดนะเช่ามาวันละแสนเพื่อมาโชว์เนี่ยนี่มันเข้าข่ายว่าที่จะโชว์พาวแล้วก็ต้มตุ๋นหลอกลวงนะมันเกี่ยวกับเป็นพวก18มงกุฎแล้วนะถ้าเป็นจริงนะถ้าเป็นจริง นะ เอาแล้วไงต่อมีอะไรอีกวะ มีอะไรอีกวะ โอ้ยก็มีหลายเรื่องหลายราว จริงๆนะมีเล่ห์เหลี่ยมในการทำขายของพวกซองแดงพวกหาเหวอะไร ซองแดงมีการคืนของมาโอ้โห5,000 บาท10,000 บาทไอ้นี่แม่งโม้แล้วมัน fake news อะ fake news แล้วก็มันก็ แบบว่า แม่งเข้าข่ายต้มตุ๋นหลอกลวงละและยิ่งแบบไปโชว์รถไปโชว์อะไรซื้อรถมาคันละ20 กว่าล้านเพื่อให้ลูกแม่งตัวกระเปียกเดียวไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรหรอก อ่ะก็โอ้โห แบบว่า ลูกแม่งต้องมาก่อนรักลูกมากไอ้คนพวกนี้นะผมเจอมาเยอะแล้วนะตัวมันเองอ่ะแม่งเรียนโรงเรียนวัดพอรวยขึ้นมาหน่อยนี่ไม่พูดถึงแม่ตักนะพอรวยมาหน่อยพอมีเงินหน่อยโอ้โหลูกต้องไปเรียนโรงเรียนดีๆต้องเหี้ยอะไรไอ้ชิบหายตัวมึงก็เรียนโรงเรียนวัดแล้วมึงก็มีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านแล้วมึงก็ต้องให้ลูกโรงเรียนดีๆกูก็ไม่เข้าใจตรรกะของพวกมึงแล้วก็มาโอ้โหต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้ต้องดูแลลูกเป็นอย่างดีต้องไปรับไปส่งกูฟังแล้วกูจะอ้วก <laughs> จริงอ้าว แล้วไงต่อมามีเรื่องอะไรอีก แล้วก็มีเรื่องไอ้พวกอินฟูทั้งหลายมีใบเตยมีดาราอะไรต่างที่ ไปไลฟ์ ไปเชียร์ไปอันนี้ก็ มีบางคนก็ขู่ว่าจะติดคุกติดไม่หรอกเขาจ้างไปไลฟ์กูไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรหรอกอย่าไปขู่เขา เขาก็ทำมาหาแดกมาทีก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสน เขาก็มาอวยกัน นะเขามาอวยกันวันเกิดก็รักกันมากมอบของนู่นมอบของนี่มอบของนี่ก็ดูที่วันเกิดปีเนี่ยไม่รู้แม่ตั๊กเกิดวันไหนจะมีคนไปหาหรือเปล่า จะมีไหมถ้าผมรู้ผมจะไปหานะผมจะเอาของขวัญไปให้นะผมชอบคนที่แม่งตกนะ ชอบคนที่ตก ผมเห็นนักการเมืองในพิษณุโลกอะ เวลาตกเวลาสอบตกเวลาไม่มีหมาตัวไหนไปหาเลย นะแต่ผมก็จะไปหา แต่เวลาเขาสอบได้ก็จะมี หมาไปหาเยอะแยะมากมายแต่ผมก็จะไม่ไปหา เพราะว่ามีคนไปหาเยอะแยะอยู่แล้ว เดี๋ยวจะดูซิว่ายังไง แล้วยังไงต่อวะ ยังไงต่อก็คือถ้าเกิดมันเป็นการ fake news เป็นการสร้างภาพถึงขั้นเช่ารถมา show off ถึงขั้น ทำคอนเทนต์ที่ให้เงินเขาแล้วไม่ได้ให้อะไรทำนองนี้นี่ถือว่ามันผิดกฎหมายนะใน ข้อหาล่อลวงเพื่อที่ประสงค์ทรัพย์ที่คนที่จะมาซื้อของของเธออันนี้ก็เป็นข้อหาได้นะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อหาใหญ่โตมโหฬารอะไรไอ้ที่ฟอกเงินนะมันอีกเรื่องหนึ่งก็ไปขู่เขาว่าฟอกเงินจะโดนยึดทรัพย์นะจะโดนนู่นนี่นะผมคิดว่าแม่ตั๊กกับบอสเบียร์เนี่ยไม่คิดว่าตัวเองผิดหรอก ถ้าคิดว่าตัวเองผิดก็คงจะ ไม่สร้างบ้านไม่ทำอะไรหลักทรัพย์ให้มันอยู่เขาก็จะอยู่กันเงียบๆแต่เขาก็เก็บเงินสดไว้เงินสดไว้ไปฝากต่างประเทศบ้างพอถึงเวลาแผลแตกก็หนีไปอยู่ต่างประเทศก็ไปทำหน้าใหม่ทั้งผัวทั้งเมียเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งก็จบละก็อยู่ต่างประเทศเสวยสุขไปอยู่ฮ่องกงสัก3 เดือน ไปอยู่ สิงคโปร์สัก3 เดือนอะไรทำนองนี้ก็ได้ใช่ปะหรือก็ไปอยู่แบบเงียบๆเสวยสุขกันไปแต่ผมบอกว่า มันไม่ดีหรอกครับอยู่แบบจนๆอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีแดกบ้างไม่มีแดกบ้างก็มีความสุขมากกว่าต้องไปหนีไปปิดบังตัวไปอะไรอย่างนี้มันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับและเรื่องนี้ก็อยากจะฝาก คนที่ดูรายการของผมนี่นะว่าเวลามีปัญหานะมึงอย่าโทรไปหาใครมั่ว คือมึงเป็นถึงระดับนี้แล้วถึงแม่ตั๊กถึงบอสเบียร์แล้วนะ มึงก็ไปนั่งแดกข้าวกับตำรวจไอ้ตำรวจพวกนั้นมันก็ยังมันไม่ได้ผิดอะไรหรอกมันไม่ได้แต่งเครื่องแบบแล้วมันก็มาแดกข้าวกับคนดังมันผิดอะไรวะแดกข้าวฟรีเผลอๆตำรวจเลี้ยง ไอ้แม่ตั๊กก็ได้หรือเปล่าว่ามันไม่มีความผิดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตำรวจไอ้กลุ่มที่มานั่งแดกแล้วเขาสืบสาวไปว่ามันมี การช่วยเหลือกันอันเนี้ยผิดแน่แต่ผมบอกจะบอกให้นะถ้าผมเป็นแม่ตั๊กเป็นบอสเบียร์นะถ้าผมจะยัดเงินตำรวจผมไม่ไปนั่งแดกข้าวถ่ายรูปลงเฟซหรอก ไอ้พวกแดกข้าวถ่ายรูปลงเฟซนะแม่งของปลอม ผมจะบอกให้คนที่เป็นของจริงอ่ะ อย่างผมเจอคนที่รู้จักจริงๆนะ คนที่ใหญ่ๆแล้วผมรู้จักจริงๆนะเขารู้จักผมผมรู้จักเขานะผมจะไม่เคยถ่ายรูปลงเฟซโดยเด็ดขาด เพราะมันรู้จักกันอยู่แล้วไง แต่ถ้าไอ้รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปลงเฟซเพื่อสร้างคอนเทนต์เราว่ากูเนี่ยรู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรทำนองนี้เข้าใจป่ะถ้ารู้จักจริงเขาจะไม่ถ่ายรูปลงเฟซหรอกเขาจะถ่ายรูปลงเฟซทำหอกทำส้นตีนต้นมืออะไรใช่ป่ะ อ้าวแล้วมีอะไรอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่มีละ ก็มีอยู่เรื่องเท่านี้แหละที่อยากจะบอกคือว่าอย่าโทรหาใครสุ่มสี่สุ่มห้า อย่า คุณจะไปโทรครับไปโทรหาคนดัง ไปโทรหาอินฟูดังๆไปโทรหาทนายดังๆอย่าโทรครับมันเป็นดาบสองคมครับเขาไม่ช่วยคุณหรอกครับถ้าคุณไม่ใสคุณเทาๆเขาไม่ช่วยคุณหรอกครับแต่ถ้าคุณขาวใสสะอาดเขาก็รุมแห่มาช่วยคุณทั้งนั้นแหละครับ เทาๆเขาไม่กล้ามาเสี่ยงครับเขาไม่อยากจะแปดเปื้อนไปกับคุณด้วยแล้วสิ่งที่คุณเล่าให้เขาฟังมันเป็นข้อมูลที่เขาเอาไปแฉเขาเอาไปพูดแบบสนุกสนาน มันไม่ดีหรอกครับว่าแม่ตั๊กโทรหาคนนู้นแม่ตั๊กโทรหาคนนี้ใครโทรหาผมผมไม่เคยบอกผมถือว่าเป็นความลับ เป็นความลับของแหล่งข่าวจะบอกทำหอกอะไรเขาอุตส่าห์ไว้วางใจเราเขาโทรมาหาเราเขามาลำพึงลำพันเขามา ขอคำปรึกษาเราแล้วเราเอาเขาไปแฉได้ยังไงวะมันไม่ใช่หรอกไอ้พวกนี้มันไม่ใช่คนดีนะแม่งกระจอกสำหรับผมจิตใจแม่งกระจอก คือไอ้กระแสทำให้คนรักมีคนมาดูเป็นแสนเป็นล้านเป็นเหี้ยอะไรแต่ถ้ามึงไม่มีคุณธรรมนะชิบหายเดี๋ยวมึงก็แพ้ภัยตัวเองอ่ะ คนเราแม่งต้องมีใจนักเลงเว้ยไอ้ห่าอย่าไปคุยโม้คนนู้นโทรคนนี้โทรคนนี้โทรไม่ต้องไปคุยโม้หรอกตัวมึงเองอะมึงต้องดังด้วยตัวมึงเองมึงอย่าไปยืมคอนเทนต์คนอื่นเข้ามาดัง มึงไม่จำเป็นต้องรู้จักใครหรอกแล้วดังไปแล้วมีประโยชน์ส้นตีนเอามึงก็รวยแล้วรวยยังไงรวยในความเจ็บช้ำของคนอื่นน่ะ รวยในความรังแกคนอื่นน่ะรวยในความเหยียบย่ำคนอื่นน่ะ มึงไม่เจริญหรอกกูจะบอกให้มึงก็เจริญแป๊บๆเท่านั้นน่ะ เอาจริงบางครั้งแม่งเราต้องหยิ่งในศักดิ์ศรีเว้ยเราต้องมีอุดมการณ์เว้ยต้องมีความเป็นใจนักเลงเว้ยต้องยอม กลืนเลือดเว้ยต้อง ไม่รู้ว่าต้อง อย่าทำอย่างนี้นะยิ่งไอ้พวกที่รู้ความลับของเพื่อนแล้วแม่งทะเลาะกับเพื่อนก็เอามาแฉไอ้พวกนี้แม่งยิ่งเลวเลวชาติมากๆผมจะบอกให้ ไม่ดีหรอกนะ โอเคนั่นก็คือเป็นประสบการณ์ แต่อย่างน้อยนะแม่ตั๊กบอสเบียร์ถ้าผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ ถ้าไม่หมดตัวนะตอนนี้ก็มีแม่งจะเป็นพันคนหรือเปล่าที่มือคืนของอ่ะก็คืนไปตามกฎกติกาใครจะแจ้งความจับมึงฉ้อโกงมึงก็สู้คดีกันไป ถ้าไม่ฉ้อโกงเขาเดี๋ยวศาลท่านก็ปราณีเองแต่กรณีฟอกเงิน ก็ไม่รู้ล่ะอันนี้ก็ต้องไปต่อสู้กันแล้วกันว่าฟอกเงินไม่ฟอกเงินหรือกรณี ไปโกงไปต้มตุ๋นหลอกลวงก็ว่ากันไปเดี๋ยวผมจะบอกให้ นะพวกเราที่ฟังอยู่เนี่ย มึงไม่จำเป็นต้องรีบรวย มึงไม่จำเป็นต้องเร่งให้รวย มึงไม่จำเป็นหรอกมึงค่อยๆรวย แล้วเงินไปไม่ต้องมีเยอะแยะเหี้ยอะไรหรอกมึงจะขับรถคันละ10-20 ล้าน มึงก็จะขับไปทำส้นตีนอะไรอ่ะมันก็วิ่งได้แค่120หรือเปล่าวะ คนน่ะที่แม่งไม่มีที่อะไรเลยอ่ะ แต่คนแม่งรู้จักแม่งทั่วทั้งโลกอ่ะอย่าง ใครวะ คานธีอ่ะ แม่งรถก็ไม่มีขับ บ้านแม่งก็หลังเล็กๆแต่คนแม่งรู้จักไปทั่วโลกอ่ะ นี่เว้ยนี่แม่งเจ๋งเว้ย เพราะว่าถ้ามึงขับรถซุปเปอร์คาร์คันละ20 ล้านมึงอยู่บ้านหลังละ80 ล้าน มึงใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม คนอาจจะ มาคบกับมึงเพราะรถซุปเปอร์คาร์มาคบกับมึงเพราะบ้านหลังใหญ่มาคบกับมึงเพราะว่ามึงรวย แต่เขาไม่ได้คบกับมึงเพราะมึงเป็นตัวตนของมึงเองตราบใดเมื่อมึงหมดรถมึงโดนยึดบ้านมึงโดนยึด ไอ้พวกนี้ก็จะหายหัวไปหมดแต่ถ้าเขาคบที่ตัวมึงมึงจะจนขนาดไหนมึงจะไปติดคุกติดตารางเขาก็ตามไปเยี่ยมมึงกูจะบอกให้ นะครับเราดูข่าวดูกรณีแม่ตักบอสเบียร์แล้วก็เหมือนกับดูหนังดูละครแล้วก็สะท้อนมาดูตัวเอง เอา ไว้เป็น สิ่งที่ดีเป็นแบบอย่างสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง นะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับผมก็ทำของผมสนุกสนุกกองทุนอิสรพลอันนี้ผมทำมา10 ปีแล้วนะช่วยเหลือคนยากไร้แล้วก็หมาจรจัดมีเงินเยอะก็ช่วยเยอะมีเงินน้อยก็ช่วยน้อยเงินหมดก็ไม่ต้องช่วยคือทำอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปให้เป็นภาระ นะครับการให้อาหารหมาก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ทุกวัน ให้วันเว้นวันวันเว้น2 วันเพราะถ้าให้ทุกวัน มันก็จะเคยตัววันไหนมันเจอเรามันไม่ได้กินเราก็จะรู้สึกผิดก็ต้องทำอะไรอย่าให้เป็นภาระสำหรับตัวเองช่วยได้ตามอัตภาพของเราครับตอนนี้ก็ระดมเงินเข้ากองทุนอิสรพลผมทำหนังสือคาถาทำราพลิกชีวิตขึ้นมา ก็ขายในราคาเล่มละ290 บาทครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลครับรวมเรื่องราว ต่างๆเกี่ยวกับสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในเล่มนี้ทั้งหมด ครับผมตอนนี้ธรรมะสไตล์กิจใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะตั้งใจเขียน น่าจะเปิดตัวเดือน ตุลาคมเนี่ยแหละนะปลายตุลาหรือต้นพฤศจิกาครับ ตอนเขียนเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้กำลังเรียบเรียงใหม่ ทวนใหม่ก็ artwork ก็รอทำอยู่แล้วนะครับผมก็ติดหนี้ไว้ที่มีคนสั่งจองผมมาก็ประมาณ 20-30 คนนะครับที่ให้เงินมาแล้วเดี๋ยวก็จะทยอย ไม่ใช่ทยอยครับพอเสร็จปุ๊บก็จะส่งไปให้ เลย นะครับถ้าเกิดว่า เดี๋ยวทำรูปเล่มเสร็จผมก็อาจจะทำ เป็นเล่มพิเศษส่งไปให้ก่อนพวกที่จอง และพวกที่ขายค่อยว่ากันอีกทีเพราะมันต้องเอาเงินไปทำอ่ะบางทีไม่มีเงินเดี๋ยวผมก็จะทำแบบ ทีละ10เล่ม20เล่มก่อนอันนี้มันก็จะแพงอ่ะ แต่ถ้ามีเงินเยอะๆมันทำทีละพันเล่มมันก็ใช้เงินร่วมแสนตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินนะครับ ก็เดี๋ยวก็ทยอยส่งที่ติดค้างไว้ก่อนส่วนที่อันใหม่ค่อยว่ากันอีกทีครับผม ท่านที่เข้ามาดูนะครับถ้ายังไม่กดติดตามนะช่วยกดติดตามด้วยเพราะว่า มีคนที่มาดูผม ประมาณ 70% ที่ยังไม่กดติดตามครับ 30% ที่กดติดตามแล้ว เพราะฉะนั้นมีคนมากดติดตามผม 300,000 อีก 700,000 คนครับยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ดูโฆษณา ท้ายคลิปด้วย นะตอนนี้ผมก็จะประชาสัมพันธ์ กระถางครับกระถางแคนตัสอันนี้เป็น กิจโพสต์นะครับกิจโพสต์เนี่ยทำพิเศษนะครับมีไม่กี่ใบ ราคา290 บาทครับถ้าไม่ใส่ต้นไม้นะก็ ใส่ปากกาใส่คัตเตอร์อะไรก็ได้นะครับไปตั้งที่โต๊ะทำงาน ก็สวยมากเพราะมันเป็นงาน ศิลปะเป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand มีหนึ่งใบในโลกใบนี้นะครับช่วยซื้อกันด้วยครับช่วยซื้อกันด้วย ขอบคุณครับเพราะว่าเงินก็จะไปเข้าช่องกิจโพสต์ Channel แล้วก็เงินก็จะไปสู้คดีกับสวสมชายแสวงการครับผมคลิกกันมาได้ใน Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับวันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน